สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมายในชีวิตประจำวันมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูหมิ่นศาลนะครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆนะครับ ทีนี้การดูหมิ่นศาลเนี่ยเขาหมายถึงอะไร มีลักษณะอย่างไร และมีความผิดอย่างไร เรามาดูกันนะครับ การดูหมิ่นศาลเนี่ยเขาก็หมายถึงการที่พูดจาหรือใช้กริยาดูถูกเหยียดหยามศาลหรือผู้พิพากษาในการพิจารณาหรือพิพากษาคดี หรือขัดขวางการพิจารณาหรือพิพากษาคดีนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขณะที่มีการพิจารณาคดีของศาลเนี่ยศาลได้มีคำตัดสินพิพากษานะครับ แต่ว่านายมีได้พูดว่าผู้พิพากษามีความลำเอียงไม่เป็นธรรม นะครับ ที่จะเอาจำเลยไปเข้าคุก ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการดูหมิ่นนะครับ ถือว่าเป็นการดูหมิ่นศาลก็มีความผิดนะครับ ทีนี้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 198 เนี่ยกล่าวว่า ผู้ใดดูหมิ่นศาลหรือผู้พิพากษาในการพิจารณาหรือพิพากษาคดี หรือกระทำการขัดขวางการพิจารณาหรือพิพากษาของศาลต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ถึง 7 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ คำว่าดูหมิ่นตามมาตรานี้เนี่ยเขาหมายถึงการกระทำซึ่งเป็นการเหยียดหยาม อาจกระทำด้วยวาจา หรือแสดงกริยาท่าทางก็ได้ และหมายความรวมถึงการกระทำที่ลดคุณค่าในการพิจารณาพิพากษาคดีของศาลหรือผู้พิพากษาในสายตาของผู้กระทำการดูหมิ่นนะครับ การกระทำใดที่ถือว่าเป็นการดูหมิ่นศาลบ้างนะครับ ก็คือการ กระทำที่เป็นความผิดฐานดูหมิ่นศาลหรือการดูหมิ่นศาลหรือตัวผู้พิพากษานะครับ อันเนื่องมาจากการพิจารณาหรือพิพากษาคดี เช่นการกล่าวหาว่าผู้พิพากษาไปกินข้าวกับโจทก์ซึ่งเป็นคู่ความในคดี การกล่าวหาว่าผู้พิพากษารับสินบนจากจำเลย หรือผู้พิพากษาลำเอียงตัดสินให้แพ้คดี หรือกล่าวหาผู้พิพากษาลงโทษโดยไม่คำนึงถึงหลักของกฎหมายเป็นต้นนะครับ การดูหมิ่นศาลเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำขณะที่มีการพิจารณาหรือพิพากษาคดีเท่านั้นนะครับ แม้จะเป็นนอกเวลาพิจารณาหรือพิพากษาคดี ก็อาจผิดฐานดูหมิ่นศาลได้ เช่น พบผู้พิพากษาบริเวณลานจอดรถของศาลแล้วไปต่อว่าผู้พิพากษาคนนั้นตัดสินลำเอียงเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าหากเป็นการดูหมิ่นในทางส่วนตัว ในเรื่องส่วนตัว ในประเด็นส่วนตัว ที่ไม่เกี่ยวกับการพิจารณาหรือพิพากษาคดี แม้คนถูกดูหมิ่นจะมีตำแหน่งเป็นผู้พิพากษา ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดฐานดูหมิ่นศาลนะครับ นี่คือสาระความรู้เกี่ยวกับการดูหมิ่นศาลนั่นเองนะครับ